โอเคนะคะทุกคนก็ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกคนอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะก็เปิดไปเลยสิคะนะคะทุกคนเราก็จะมาเปิด raid อะไรนะฤดูร้อนอะไรสักอย่างนะ Last Summer Last Summer เอ๊ะ Hot Summer หรือเปล่าเพลงนี้นะคะ
Summer จ้ะแม่ แต่คริสต์มาสกับ Hot Summer เนาะแม่จะมาสูนกันบ่ได้เด้อ
<laughs> อ๋อเหรอ เอานั่นแหละนะก็เดี๋ยวเราจะเปิด
<chuckles>
หาแค่สัก40 5 40อ๋อ40ได้ดาวดูมาดำใช่ไหมถ้า60ก็จะเกินไปหน่อยนะทุกคน นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันว่าจะได้อะไรเนาะ ก็ขอให้มันมาละกันนะใน60 40ใบนี้นะทุกคน อ่ะทุกคนอยากให้เปิดกี่ใบดีล่ะ <laughs> คอมเมนต์ได้นะคะ ตึ๊ดๆๆนะคะไป อะไรนะเขาบอกว่าเขาชื่ออะไรนะจียี่เปหรือเปล่า หมั่นไส้ส่วนตัวอยากให้ได้โม SP นะครับพี่ว่าเอาอีกแล้วหรอโมอีกแล้วหรออันนี้เรามากับเจ้าแม่หวนหวนนะคะลักกี้หวนหวนนะศาลเจ้าแม่หวนหวนนะเจ้าแม่น้ำหวนหวนนะคะทุกคน
พักไม่พัก มันดูมันปูไว้นะแล้วมันไม่ได้นะ
มา
โน
หวนหว้น
ย
วันนี้เราหวนหวนจะให้อยากให้วาดรูปอะไรคะ
ไม่รู้ไม่มีอะไรในหัวเลยว่า
มีรูปอะไรดีอะปกติเราจะวาดมีแว่นใช่ไหมคอนเซปต์เรา วันนี้เอาอะไรมีแว่นดี
ขนาดป๊อปคอร์นยังมีแว่นเลย
วาดอะไรดีวาดอีนายไหม
ไม่น่าเหรอจะมีโชคก็เพิ่งโดนจะโดนหลอยกัดอยู่แล้วเนี่ย
อีนายเพิ่งโดนหมาที่หอลุมโซมมานะคะ
โอ้มันลุมกัดหมาฉันน่ะเยี่ยมาก
บอกอีนายว่ามันสู้ บอกว่านายก็ลำบากเหมือนกันนะคะอีบอกงี้
ก็ฉันดึงสายที่ล็อกตัวหมาอะแล้วดึงขึ้นนะมันเป็นสายแบบลาดแบบล็อกทั้งตัวไงหมาฉันบินเว้ย
หรอ อีนายหายใจไม่ออกแล้วหนึ่งก็คือไม่ได้ขีดเพราะโดนลุมนะขีดเพราะเจ้าของ
เออคิดว่าฉันนี่แหละ ยกหนีหนึ่ง
ใช่ สวัสดีค่ะคุณซาซ่า
วาดรูปที่ต้องเติมเงิน50 บาทให้ดูหน่อยครับอีวะ
อ้าวเจ้าของเขาอยู่เหรอ
อยู่สิอยู่สิเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาเรียกหมาเขาเข้าห้องเข้าบ้านอยู่เลย
หรอ ลุ้นอยู่เนี่ยอันนี้คือใจเต้นตึกตักนะวาดรูปที่ต้องเติมเงิน50 บาทให้ดูหน่อยครับว่าวาดได้นะเอาไว้ล่ะ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็วาดแบบเรื่องๆหน่อย ไว้มาจริงด้วย <laughs> มาทำไม อย่างไรก็ออกแล้ววะอี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแบมอุ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานคุณแบมคุณซาซ่าด้วยนะอี โอ้โหมันมาอยู่นะเนี่ย10 ปีแล้วก็มาเลยว่ะ พลังแห่งหวนหวนเนี่ยเห็นหวนมันออกจริงๆด้วย
อ้าวจริงเหรอ
จริงเนี่ยเห็นไหม
วันนี้เหรอ
ทฤษฎีใส่แว่นคือมันได้ มาพร้อมแว่นนะคะแฮชแท็กนี้ยังใช้ได้อยู่นะ <laughs> เอาหวนใบต่อไปเอาอะไรดีบอกมาเลยค่ะเจ้าแม่
เอา ยะวสัน
น้ำหวนหวนนี่
เออเอาอะไรดีวะ เอาใบโคเวอร์ก็ได้อะสี่แฉก
อ่ะ ใบ cover สี่แฉกใส่แว่นไหมอ่ะ
มันมีที่ให้ใส่ก็ใส่อะ
ใส่แว่นด้วยเหรออุ้ยน่ากลัวจังเด็ก
ถ้าไม่ได้ก็วาดกระต่ายใส่แว่นมา
เอาอะไรอ่ะจะ
กระต่ายดีกว่า
เอากระต่ายเหรออ่ะคุณแม่ต้องการกระต่ายนะกระต่ายก็ต้องใส่แว่นใช่ไหมกระต่ายวาดยังไงน่ะ
วาดน้องจันเจ้าน้องจันเจ้าของฉันที่ตายไป
<laughs> มันชื่อจันเจ้าเหรออีกระต่ายที่เธอไปฝังกับมือนั่นน่ะนะอี
คิดถึง ใช่ ใช่น้องชื่อจันเจ้า แตกหนึ่ง
หรออี ทำไมมันเหมือนไทย
แตกเสร็จปุ๊บ ตายได้5 นาทีอีข้าวปั้นตายต่อเออไปให้หมด
<laughs> อีกระต่ายตายสองรอบเลยเหรอวันนั้นน่ะ
อีตัวหนึ่งตายแล้วอีกตัวหนึ่งแม่งตรอมใจตายตามเลย5 นาทีต่อมาหามึง
อุ้ยน่ากลัวอยู่นะอีอ่ะมาดูว่าอันนี้ชื่อ
ก็เลยหันไปมองอีนายแบบมึงจะเอาอีกไหมกูจะได้ขุดของ
<laughs> จะไปอีกตัวไหมอันนี้จันเจ้าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูจันเจ้าน้องจะให้ไหม
ใช่จันเจ้าจันเจ้า
อ้าวให้จริงๆด้วยเธอจันเจ้ามันให้ว่ะ
ไหนดูสิ
มา คือแบบเลดตัวออกก่อนดารุมะดำนะคะก็คือไปหมดแล้วนะ
เออ
บ้า วันนี้เจ้าแม่นะผมมันศักดิ์สิทธิ์จริง
อำนาจ อำนาจสัตว์เลี้ยงฉันเหรอ
ๆใช่สาธุ
หนึ่งอีนายสองอีจันเจ้า
อีนายหนึ่งจันเจ้าสองนะคะวันนี้สาธุเวอร์ มาอุ้ยมาสองตัวเลยหวน
<laughs>
อีจันเจ้าอีเวน
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ฉันว่าแล้วเห็นไหมเลดมันมาก่อนดารุมะดำอีกเนี่ย
ไม่ใช่ว่าตอนต่อไปจะเอาหนูแฮมสเตอร์ฉันนะเว้ย
อ่ะครบแล้วเธอสามเลดออกครบหมดเลยอีนายอีจันเจ้าอีใช่
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ ไวยังวะ
เนี่ยเปิดยังไม่ถึงดารุมะดำเลยเนี่ยให้ตายเถอะ
เขาบอกโดนบูลลี่ชิชิเอชิชิโอะ
โอ้ย ใช่ สะใจทิชิโออีวาหน่อยเน่สาบแบบนี้ต้องสาบอีวาประชาสัมพันธ์หน่อยครับ อ๋ออันนี้โอ้ยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้นะคะคุณซีเขต เอาดูไลฟ์พี่อนิเมะเล่นฮงไคเพลินมากแหง อ่ะมาเปิดต่อเลยนะคะอีก10ใบอันนี้จะวาดอะไรต่ออีแต่ก็คงไม่ออกแล้วล่ะหลุด
อืม จะหมดแล้วมั้ง
นะคะ นั่นแหละ เมื่อกี้วาดชื่ออะไรนะจันเจ้าอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรนะ
น้องข้าวปั้นนะ
น้องเขาปั้นหรอน้องเขาปั้นหน้าตายังไงดีนา
ใช่
เมื่อกี้เราวาดซ้ายอะวาด
ข้าวปั้น ข้าวปั้นเป็นกระต่ายหู หูตั้ง
หูตั้งหรอ
จันเจ้าเป็นกระต่ายหูตก
หูตั้ง เอ้าเมื่อกี้ฉันวาดหูตั้งไปนะอันนี้ต้องวาดหูตกเหรอ
อ่ะฮะ
อ่ะหูตก
นี่พัน อะไรวะฮอลแลนด์มั้ง
เดี๋ยวก่อนนะอีจันเจ้าอีอะไรนะนี่อีจันเจ้านะหูตก
1,800เลยนะเว้ยตัวหนึ่งอะฮะเลย
ทำไมไม่เห็นเฮโยตะกี้อ่ะ อะไรนาอี
<laughs>
อันนี้ต้องใส่แว่นด้วยนะคะทุกคนเพราะความปังแฮชแท็กมากับแว่นก็ยังใช้ได้อยู่นะ
คุณแบนเนอร์บอกเกินไปอ่ะ20ใบครบเรทรับไม่ได้เกรงใจคน200ใบ1/3ด้วย
แต่ <laughs> โอ้ยฉันหาแทบตายเพิ่งมาอีดังโดเมกิ
ไม่ไหวแล้วโฮซัน
นาอี ชิชิโอว่ะโดนบูลลี่ชิชิโอว่ะคุณซินบอกนะต้องโดนบอรี่โดนวอรี่อ่ะโดนบูลลี่
ใช่ บูลลี่โดนบูลลี่
ทำไมกระต่ายมีฟันมันยิ้มไงเหมือนโซอีเตอร์ไง
เอ๊ะกระต่ายต้องมีฟันอยู่แล้ว ฟันหน้าของน้องอันเล็ก
กระต่าย รีฟัน1 เม็ด
ๆแล้วฟันคมมากด้วยชอบแทะตีน
อันนี้เลทหมดเมื่อไหร่อ่ะเรากดได้วันละใบใช่ไหม
ฟันแม่งดุ
โอ้ช่างมันเถอะกดไปเถอะคนฐานะคนอย่างเราเราอ่ะเนาะ
อืม
<laughs> อันนี้ไม่วาดแล้วนะคะครบเลทแล้วเนาะ วาดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มาเปิดให้ได้ดารุมะดำเฉยๆละกัน เนี่ยใน
เขาบอกว่าเนี่ยในภาพ10ตัวไม่มีเฮโย
อ๋อหรออี
ยัง ยังไม่วอนหรือเปล่าหรือวอน
ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้คุณซีเขียดบอกว่าฝากประชาสัมพันธ์นะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยเลยนะคะ อะไรนะใครเงินเหลือๆบริจาคให้จุฬาลงกรณ์หรอวัดวิจัยวัคซีนนะคะ
อ๋อที่ออกข่าวกันนะนะ
mRNA ได้นะครับเผื่อจะได้ฉีดแบบถูกๆนะคะ ศิษย์เก่าจุฬาก็เอาหน่อยนะคะทุกคน
สมอเราน่ะเหรอ
อุ๊ยอะไรขึ้นน่ะ จงเกลือจงดื่มน้ำเกลือซาคำสาปวาซ่านอุ้ยทุกคนทำไมลาย อย่าไรกับน้อง
ขึ้นดาวชูหน่อยค่ะเอวะ
ขึ้นดาวโชว์หน่อยค่ะอีหว่าอี ดาวไหนเอ่ยดาวยั่วหรือเปล่าอี
เอาเร็วเอาเร็ว
<laughs> เจอยั่วต้องยีสครับ
คุณมังกรบอกผมฉีดไป2เข็มแล้วซีโนแวคอีวะ
นางหวนก็ฉีดไป1 เข็มจ้า
แพ้แล้ว1แมตช์ด้วย
เก็บตายเมื่อวานเพื่อนฉันก็ไปฉีดเข็มที่2ก็เก็บตุยไปแล้วจ้า
<laughs> คืออีกคนแม่งเป็นไข้ของฉันเป็นอะไรเป็นผื่น
เออ
เยี่ยมมาก
ใช่ ฮ่าค่ะพอสอสวัสดีค่ะ
คุณสกายบอก
อะไรนะ
อ๋อก็อันนี้แหละอันนี้แหละจะบอกว่าไฮนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ยังไม่ฉีดหาเข็มบูทเถอะ SV 2เข็มไม่ช่วยเท่าไหร่ แรงอยู่นะ
แต่บางทีกลัวบูทแล้วมันจะไป
อาจูมายังไม่ได้กรอบเลยอีวาย
กันใหญ่ไงกลัวร่างกายรับไม่ได้
เอาหรอเอาเราต้องเปิดไป60เลยเหรอมันจะเกินไปไหมอ่ะเอาดารุมะดำก็พอว่าโอ้ย
เจ็บนะ
กรอบอุ้ยแต่กรอบสวยนะอี เออกรอบสวยอยู่นะเนี่ย ว่าไปก็กรอบสวยอยู่นะ แต่60ใบเลยนะอี ตรงเกลือซ้ายอีว่าอีเดี๋ยวไปดักแถว2008อุ้ยอย่ามาดักน้อง อย่าดักน้องนะคะทุกคน ฉันมาสาบไม่ทันน่ะครบแล้วค่ะ
<laughs>
เปิด20ใบครบแล้ว3/3นะคะ
เอาเรื่อง
ก็ดีอยู่จะได้ไม่เจ็บเยอะ ได้แล้วนะคะแบ็คดารุมะดำ
ก็ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเจ็บเยอะก็คือไม่เจ็บเลย
เอากรอบไหมไม่เอาละกันนะทุกคนไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้เข่งขนาดนั้น นะคะ นะคะก็
เอาแล้ว
ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับก็เปิดไปเลยสิคะ EP นี้เนาะ ใครเปิดยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ รู้สึกว่าเรทรอบนี้ก็ไม่ได้ดักฉันเท่าไหร่หรอกนะ เฮ้ย
อืมเอาว่ะเออเกทับเปอร์
นั่นแหละนะคะ เอาก็เพราะเรามีแหละเจ้าแม่ฮวนๆนะคะทุกคน เราต้องบูชานะเนี่ยว่าไม่ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของช่องนะฮวนๆลักกี้นะ
เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลางานด้วยนะ
ศาลเจ้าแม่ฮวนๆและนั่นด้วยนะนั่นแหละนะคะทุกคนโอเค
หัวเราะ